ยางจราส่วนนะ นี่ ใครก็รู้นะ เป็น ใช่แบบนี้หรือเปล่านะ โอ้ย รู้สึกมันไม่ไหว <coughs> โอเคนะครับ แล้วก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballTH มิวสินะครับ วันนี้เราก็ในเกม Jetpack Joyride 2 EP 15 นะครับผม นี่ ยังอัพเลยอยู่นะ ยังเต็มเต็มนะครับ โคตรเร็วไม่รู้ยุติธรรมนะ ก็ โอเค โว้ย โอเค ไปกันต่อนะครับ แง่กล้วยๆแบบ ใครๆก็รู้จักนะ อือฮึ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายเอา เอ๊ะ ใครก็เกลียบเรียนนะ เอ้ยเยอะ นี่ไง นี่ไง ฮ่าฮ่า โอ้ เว้ย เว้ย ใครก็รู้จักนะ เยอะไปนะ ก็นะ เอาตีเข้าไป เออ เว้ย เว้ย เอาระวังระวัง ระวังสิ่งกีดขวางนะ ใกล้สนิทกันมากขึ้นเลยเนาะเอา yes ได้เอามาละ เกือบหัวใจเต็มๆโอ้โห แม่ โดนจิ้มเกลือเข้าไป เว้ยแน่ ฮ่าฮ่า นี่ไงไกลมันเป๊ะเป๊ะเลยว่าปะ เว้ย พูดใกล้สนิทมากกันขึ้นเรื่อยๆนะเป็น ใครก็รู้จักดีนั่นแหละเออ อืม ฮ่าฮ่า โดนไม่ได้เป้าซะหน่อยครับผม ฮ่าฮ่า นี่ไง ร่มนี่ไง อืม ฮ่าฮ่า แบบตูมตามนะ อืม อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายเออ อืมอุ้ยไอ้อุ้ยตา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 ย เกือบซะงั้นแหละเออ เอาหยุดเอ้าวัว ให้ตายแบบใครทำวะ นี่ไง โดนมาจัดเต็มเต็ม เออ ระวัง นี่ อุ้ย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  อ่ะ วัว อืม นี่ไง โอเค ระวังค่อยๆไกลนิดเดียวนะ วัว แม่ เว้ยตาย เว้ย ยี่ โอ้ my gosh ฮะ มาดูนี่เป็นไงล่ะครับผม งั้นเอามาใหม่ก่อนเนาะ เออ อยากจะละส่วนนะ นี่ ใครก็รู้นะเป็น ใช่แบบนี้หรือเปล่านะ โอ้ย รู้สึกมันไม่ไหว เอา อืม โอเคนะครับ ใช่เป๊ะเลยนะครับ โอเคนำมาต่อกันแล้ว นั่นตั้งแต่ต่อจากนี้นะ ก็ พูดมันไปชัดๆ เนี่ยนะ ก็ งี้สินี่ แต่ โอ้ เว้ย โว้ยตาย นี่ นี่ไง แข่งโจจัว เว้ย ฮ่าฮ่า เว้ย เฮ้ย เกือบไม่โดน มา นี่เป็น ใครอยู่นะ อุ้ย อุ้ย นี่ ใช่นี่ ไปดูใกล้ๆเลยปะ โอ้ย เว้ย แม่ ตายเกรงใจแบบนี้ข้างๆนะ นี่ เว้ย เมื่อกี้ยังไม่ได้วันหยุดนะ โอ้ ฮ่าฮ่า นี่ไป อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ แหม มาลายเวร 2-3 วันนะ อ้าว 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 โอ้ย เออ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย อุ้ยตายอุ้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 ย ได้ยินเสียงแปลกๆใช่วะนะ โหเว้ย เอา ตรงแรกๆกันนะครับ เว้ย เว้ย เย้เย้เย้ อุ้ยตาย เย้ เอ้ย เอ้ย ก็ เรื่องเยอะไปนะ โอเค นี่เป็นไง แจ๋วกว่าเดิม แง่กล้วยๆแบบนะ มันมียังมีอีกอยู่ไหมเนาะ โอ้ย ยังไม่ได้ทันสกินนะ โอเคแบบเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นก็ไปกันเลย นี่ไงก็นะอ้าวเป็น ก็รู้ว่าเป็นไซนี่นะ ไสยศาสตร์นะเป็นไม่รู้ละ ไสยศาสตร์แบบนี้ไงละแบบ อุปกรณ์แบบอิเล็กทรอนิกส์แบบหรือเปล่านี่เอ้ยเอ้ยอุ้ยตายตาย ระวังรัวรัวนะใช่แบบ นี่นี่นี่ นี่ นี่ไงล่ะเอา เว้ย นี่ เออ ไม่ได้แกล้งงวงไปหน่อยนะ เออ นี่ เว้ยเนาะ เย้ย อุ้ยตาย อุ้ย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  เอา เย้ยนั่นนะ นี่ไง รักเลิฟปะ นี่ เว้ย โดนเกรงขาดใจจะตายโอ้ นี่ เว้ย เออ นี่ไง โอ้เย่ ตั้งแต่ก่อนนะ อุ้ยตาย โดนกลัวชิบหาย เย้ย มันมาแล้วโอ้โห อุ้ย อุ้ยตาย ใช่นี่เลย เออ อุ้ยอ่ะเอามันตามมาทำไม เฉย เว้ย เอา1997แบบ ไม่โตสลับการแบบนี้หรือเปล่า ใครๆก็รู้ นี่ เว้ย โอเค เหลือแค่อีก2เล่นนะ นี่ นี่ก็นะ ฮ่า มันเจอจนได้โว้ นี่ไง แก้ไขปริศนา เออ อุ้ย นานเนี่ยนะ เว้ย เอา เสร็จ บูสเต็มพลังเลย น่า นี่ไง ว้าว นี่ใช่ดี นี่ไง โดนจั่วจั่วไปทั้งตัวเลยเอา ว้าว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  อุ้ยอุ้ย ร้อนโอ้ยตายยังไม่ร้อนเอ้ยไม่ได้ร้อนเลยเปล่าวะ เนี่ยนะ นี่ ลองดูนี่สักก่อนสิ โอเคเลนสุดท้าย และนี่ไง เลนสุดท้ายนั้นก็พอเลย เว้ย นี่ไง นี่แน่ นี่แน่นี่ ว้าว ระวังร้อน เออ เว้ยเกือบตาย นะ นี่ไงบลัสเตอร์นะ นี่ นี่ ว้าว ว่า เย้ย นี่ เอาอุ้ยเกือบตาย นี่ไง ลองดูเป็นไง โดนไหมโดนไหมโดนไหม นี่ไง เอาไปกินซะนี่ เออ เว้ย นี่ไง ต่อสู้ร้ายกาจอันยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลยหรือเปล่านี่ คุณไม่ก็จบไปจบมานะ ยังไงก็ไม่สวยหรอก เว้ย เอ้ยอุ้ยตาย ว้า โอ้ my gosh พูดงี้ก็เถอะ นี่มาแล้ว โอเคไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ขอจบคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็คลิปเจอกันใหม่นะครับแล้วก่อนสวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.